สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องอุ้ม Channel นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเป็น มาร์กหน้าตัวนี้นะคะ รีวิวตามการใช้งานเนาะ ก็คือแบบเห็นฮิตใน TikTok มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วแบบ ในเซเว่นอุ้มไปตามหามันมา มันแบบไม่มีขายเลยทุกคนแล้วแบบอ่าเมื่อวานไปเซเว่นหนึ่งมานะคะ แถวบ้านอุ้มเนี่ยแหละ มีพอดีนะคะ ก็เลยแบบซื้อมาน่าจะสองร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ว่าใน TikTok ก็มีขายนะทุกคน แต่ว่านี่อุ้มซื้อมาจากในเซเว่นที่ว่ามาร์ค สามถึงหก ชั่วโมงทุกคน หน้ามันจะฉ่ำๆ แต่เราจะมาลองดูกันนะคะ อ่า อันนี้ชื่อว่า Baby Bright Rejulife Fillagen Hydrogen Mask นะคะทุกคน ก็เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงอะทุกคน เพื่อผิวได้รับความอิ่มน้ำอะเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบไปคลีนหน้าก่อนนะคะ อันนี้อุ้มแบบยังแต่งหน้าอยู่เลย เดี๋ยวเราจะไป เช็คหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา มาร์คตัวนี้กัน มาค่ะทุกคน ก็คือเราไปล้างหน้าอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา แกะกันนะคะ ตื่นเต้นอะไม่เคยมาร์กหน้านานอะไรนานขนาดเนี้ย อืม มันจะดีใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราขอแบบ อืม แต่ว่าแบบ อ๋อ มันแยกกันเป็นสองส่วน แบบนี้ทุกคน เราควรจะมาร์กอะไรก่อน ตาเหรอ นี่ อืม ฉ่ำโบโบะอะ เราก็มองไม่เห็นแล้ว โอ้ ลองแล้วนะ แบบ โคตรเย็นหน้าทุกคน หรือว่าเราเพิ่งล้างหน้ามาด้วย แต่ว่าแบบ อืม เรากลัวนอนแล้วมันหลุดแต่ดีทุกคน นี่ แต่เนื้อแบบ นิ่มมากทุกคนแผ่นมาร์กอะ ปกติที่ใช้มามันไม่ใช่แบบเนี้ย มันไม่เหมือนเป็นเจลอะ มันเหมือนเป็นเจลอะทุกคน นี่ พออุ้มตื่นแล้วตอนนี้ จะเที่ยงคืนแล้วทุกคนคิดว่า ดีดอยากจะมามาร์กหน้า มันต้องเอาแผ่นปากออกอะ ทุลักทุเลมากทุกคนเอ้ย เยอะนะ เกิดเป็นผู้หญิงมันก็ลำบากนิดนึงนะคะ อืมอืม เอ้ย ได้ไหม ได้ไหมทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้เช้ากันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ขอตัวไปก็ในสภาพแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเรายิ่งพูดมันจะยิ่งหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามพูด เดี๋ยวอุ้มก็จะไปแบบนอนเลย โอ๊ย อืมอืม อืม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  ตึงมาก อืม โอ้โห ตึงมากทุกคนมันแบบเหมือนแห้งมันติดหน้าไปเลยอะ หรือว่าเรามาร์กนานเกิน ฉ่ำโบ๊ะมาก นี่ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ความรู้สึกมัน มันแบบ มันก็ดีอะทุกคน เออ แต่อุ้มเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วอะ มันก็เลยแบบนี้หรือเปล่า นี่แบบโอ้ย ฉ่ำมากทุกคน ก็ เดี๋ยวรอดูตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วก่อน เดี๋ยวอุ้มไปล้างหน้าแบบ เดี๋ยวจะไปหอก่อนนะคะ แล้วไปอาบน้ำที่หออีกทีนะ ฉ่ำโบ๊ะมากทุกคน
ค่ะ อุ้มขอเป็นภาพละกันเนาะ ก็คือแบบวันนั้นติดแต่งหน้าติดทนนานมากทุกคน แบบหน้าฉ่ำอย่างเงี้ยเลยทุกคน ก็คือเราแบบนี่นี่กล้องสดนะทุกคน เออ คือแบบมันมาร์กดีมาก แบบแต่งเครื่องสำอางแบบติดทนนาน หน้าไม่ค่อยมันเลยนะคะวันนั้นอะก็คือแบบมันต้องมา อาทิตย์หนึ่ง หนึ่งถึงสองครั้งอะทุกคน มันจะดีมากๆเลย นะคะ แต่ว่าแพงไปนิดนึง <laughs> นะคะราคา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย